คนเกิดวันพฤหัสบดีได้ไพ่ คิงเหรียญโอ้โห ได้ไพ่ดีที่สุดขึ้นมาเป็นใบแรกเลยนะครับใบที่สอง สองถ้วยใบที่สาม Magician ใบที่สี่ The Lover ใบที่ห้า Justice บอกได้เลยนะครับว่าคนวันพฤหัสบดีช่วงนี้จะได้หยิบงานใหญ่ซื้อขายแลกเปลี่ยนติดต่อเป็นเจ้าของกิจการหรือว่าเป็นพนักงานบริษัทสิ่งต่างๆหรือข้าราชการรัฐวิสาหกิจช่วงนี้จะได้รับข่าวดีงานใหญ่หรือแม้กระทั่งการทำงานมากกว่าหนึ่งอย่างสองอย่างสามอย่าง Magician เป็นไพ่สติปัญญาเป็นไพ่ของความคิดสร้างสรรค์หรือแม้กระทั่งอยู่ดีๆงานก็หล่นมาหางานใหญ่เสียด้วยช่วงนี้นะครับต้องบอกว่าดวงดีมากจะติดต่อจะพูดคุยจะค้าขายจะทำอะไรแม้กระทั่งของมือหนึ่งของมือสองประสบความสำเร็จได้เงินใหญ่แน่นอนยิ่งเรื่องของการเงินคิงเหรียญขึ้นมาซื้อขายแลกเปลี่ยนติดต่อได้เงินตั้งแต่เช้าหรือใครบางคนนะครับยังไม่ทันตื่นเลยครับดวงดีก่อนเลยครับนี่ครับมีโชคมีลาภจากคำพูดการติดต่อเจรจาที่อาจจะคุยค้างไว้นะครับเมื่อคืนหรือว่าวันก่อนแต่วันนี้เขาโอนเงินให้แล้วเพราะฉะนั้นใครบางคนก็ยังไม่ทันตื่นตื่นมาก็ติ้งติ้งติ้งนะครับสัญญาณธนาคารที่เข้าสายโทรศัพท์ของตัวเราบอกเตือนเอาไว้นะครับเพราะฉะนั้นดีใจด้วยล่วงหน้านะครับการเงินการทองมีโชคมีลาภรางวัลใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นใครจะซื้อขายจะแลกเปลี่ยนจะพูดคุยหรือแม้กระทั่งซื้อฉลากลอตเตอรี่สิ่งต่างๆช่วงนี้ดวงดีให้ซื้อวันนี้นะซื้อล่วงหน้าไปก่อนเลยนะครับซื้อตรงไหนซื้อกับสามตัวท้ายหมายเลขเบอร์โทรศัพท์ของตัวเราสลับไปสลับมาซื้อวันนี้นะครับทั้งวันเลือกไปเลยนะครับจะมีโชคมีลาภดวงดีแล้วค่อยไปตรวจนะครับวันที่หนึ่งมีนาคมนะครับเรียกว่าช่วงนี้ดวงของคุณให้ในเรื่องของการติดต่อธุรกรรมการเงินการทองธนาคารได้รับข่าวดีซื้อขายแลกเปลี่ยนโดยเฉพาะสินค้าใหญ่ๆบ้านรถนะครับจะประสบความสำเร็จหรือที่ดินหรือโครงการใหญ่ๆเรื่องความรักนี่สิครับดีที่สุดเลยคนที่มีครอบครัวแล้วจะได้พาครอบครัวไปเที่ยวสถานที่สวยหรูมีมีเงินไงคิงเหรียญนะครับเนรมิตทุกสิ่งทุกอย่างจะซื้อขายแลกเปลี่ยนเป็น รางวัลให้กับคนที่เรารักนะครับเซอร์ไพรส์ในช่วงนี้เพราะฉะนั้นใครที่รู้จักคนที่เกิดวันพฤหัสหรือว่ามีแฟนเป็นวันพฤหัสหรือตัวของท่านเป็นผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับทำให้ดีที่สุดเอาใจคนรักพูดคุยสนุกสนานช่วงนี้ลาภเนี่ยบางทีมาจากปากของเราด้วยนะครับคนโสดดีเป็นที่สุดเลยนะครับช่วงนี้คนรวยจะเข้ามาสนิทสนมมารักผูกพันมามีความรักใคร่ผูกพันบางทีอาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายหัวหน้ากันโอ้โห ผมจะอ่านแต่สิ่งที่ดีๆให้กับคนวันพฤหัสเลยดูสิไพ่ขึ้นมาดีขนาดนี้เรื่องสุขภาพก็ยิ่งไม่ต้องไปกลัวใหญ่เลยครับเพราะเป็นไพ่ดูแลละเอียดเนรมิตนะครับการเงินเนี่ยถ้ามันขึ้นคิงเหรียญมาเนี่ยคุณดูแลกินดีอยู่ดีมีความสุขหรือแม้กระทั่งคนเจ็บป่วยอยู่พักยังอยู่ในโรงพยาบาลที่ดีเลยนะครับมีคนออกค่าใช้จ่ายให้หรือประกงประกันดูแลเป็นพิเศษนี่แหละครับเรียกว่าหายป่วยทันควันอยู่ห้องแอร์มีความสุขหรือจ่ายทุกสิ่งทุกอย่างเวลาเราเจ็บป่วยเนาะบางคนเนาะประกันหรือแม้กระทั่งคนที่เรารักเนี่ยเขารักเราเนี่ยเขาก็ดูแล support ให้ทุกอย่างนี่ครับดียันคนเจ็บคนป่วยเลยเนาะอ่ะคนที่มีความสุขมีความโชคดีแล้วอย่าลืมนะ ไปทำบุญแบ่งบุญแบ่งกุศลให้กับคนที่เขาด้อยโอกาสจะได้มีความสุขเป็นบุญต่อบุญต่อบุญนะครับ